ครับตอนนี้ผมมาอยู่ บนต้นนะครับทุเรียน พวงมณีลูกใหญ่นะครับท่านดูครับ พวงมณีมีสองสายพันธุ์นะครับพันธุ์ลูกใหญ่กับพันธุ์ลูกเล็ก อันนี้ก็ร่วงหล่นไปเยอะแล้วครับ ถ้าพันธุ์ลูกเล็กหนามจะหยี หนามจะเล็กนะครับอันนี้ลูกใหญ่ตานมหนามใหญ่ อันนี้ก็ร่วงหล่นไปเยอะพอสมควรนะครับเกือบหมดต้นแล้วนะอันนี้ มา มาดูบนต้นที่ยังหลงหลงเหลือว่าลูกใหญ่จริงหรือไม่นะครับ นี่คือลักษณะต้นครับ อันนี้ก็เป็นหลายสิบลูกครับประมาณสักสี่สิบกว่าสามสิบกว่าลูก แต่ก็นี่ร่วงหล่นก็เหลือประมาณยี่สิบกว่านะครับร่วงหล่นแล้วนะ ดูลักษณะที่ร่วงหล่นนี่ครับ นี่ครับ อันนี้ร่วงหล่นอันนี้ร่วงหล่น จะหมดแล้ว อันนี้เรามา ให้ดูกันนะว่ามันมีจริงครับสองสายพันธุ์พันธุ์ลูกเล็กกับพันธุ์ลูกใหญ่นมหนามเล็กกับนมหนามใหญ่นะครับ นี่ครับ สาระดีๆเกี่ยวกับ ทุเรียนครับผู้ใหญ่ดำรงศักดิ์ ที่ลักษณะของพวงมณีลูกใหญ่นะครับลูกประมาณ สามสี่ กิโลนะครับ เห็นไหมครับ แต่นี้ก็หล่นไปเยอะนะครับหล่นสุกไปเยอะเลย ท่านดูครับ หล่นไปเกือบหมดแล้วอันนี้มันไกลนะครับมันไกลมองไม่ค่อยจะเห็น ครับ นี่คือพวงมณีลูกใหญ่นะครับ ใหญ่จริงๆนะครับเรานี่มันมันไกลมากครับผมซูมหมดแล้วนะเนี่ยซูมหมดแล้ว พวงมณีลูกใหญ่นะครับตัดนะครับ ตัด อู้หนักครับหนัก ครับ ดูภายในต้นนะครับอ้าวครับ ขอบคุณครับ นะครับดูสีผิวนะครับดูขั้วช่วงบนนะครับ ทุเรียนเกือบทุกสายพันธุ์นะครับเกือบทุกสายพันธุ์นะถ้าแก่แล้วจะเป็นแบบนี้ทั้งหมดนะครับ ข้างล่างจะใหญ่ข้างบนจะเล็ก นะครับ ก็จะมาผ่าดูเนื้อกันนะครับพวงมณีลูกใหญ่นะครับ ดูง่ายๆนะครับนมหนามใหญ่นะครับพวงมณีลูกใหญ่ น้ำหนักลูกก็อย่างน้อยก็ กิโลครึ่งนะครับ ถึงสี่กิโลนะครับโอ้โหสีสวยมากครับ ครับ นะครับนี่คือพวงมณี ครับพวงมณีลูกใหญ่นะครับลูกนี้ก็สองกิโลกว่านะครับ อันนี้เม็ดลีบอันนี้เม็ดเม็ดไม่ลีบนะครับ ดูลูกลักษณะลูกครับลูกนี้สามกิโลกว่า ประมาณสามกิโลเนื้อสีสวยครับ มีสองสายพันธุ์นะครับ ครับผม